บ้านใครฝนตกบ้าง นะคนบ้านใครฝนตกบ้าง ก็ ก็ต้องใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าไม่ได้ นะ ประตูบ้านเลย นี่ทุกคน ก็คงมองเห็นชัดขึ้น แต่ทุก คน พอเสร็จ เราก็จะมารีวิวรถจักร นี่นะก็ จะให้ทุกคน มาดูราวเสื้อตากผ้ากัน นี่นะ จะมารีวิวเสื้อ นี่นะ ราวตากผ้าแรกที่ได้มาก็มันจะเป็น เสื้อผู้คุมนะ ก็จะมีกางเกงอะไรก็ฟรีไฟแคลรี่อะไร แล้วอันนี้นี่เป็นเสื้อผู้คุม อันนี้กางเกงสีแดงอันนี้เสื้อทรงอย่างแบดนะทุกคนอันนี้เสื้อแคลรี่อันนี้เสื้อนักกีฬาสีส้มอันนี้เสื้อมัน อันนี้นักกีฬาสีฟ้านี่โกโกวา อันนี้จินนี่นี่จินเดียมั้ง อันนี้เอลซ่าอันนี้จินเดียแล้วก็นี่กางเกงอันนี้ เอลซ่าอันนี้กางเกงจินเดีย อันนี้เสื้อนักกีฬาสีฟ้า อันนี้เป็นเสื้อแบ็คพิงค์นะ เสื้อมันนี่นะ ทุกคนเสื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยไหมกางเกงมันก็จะเป็นขายาวนะสี่ร้อยบาทเอง นี่นะ ดูทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็เก็บใส่ นี่จะมีเสื้อกันหนาวนี่นะอันนี้เป็นแบ็คแมน น่ารักไหมทุกคนหมวกมันน่ารักมาก นี่นะน่ารักลายมุ้งมิ้ง อ่ะอันนี้กางเกงยีนนะทุกคนกางเกงยีน อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่กางเกงยีน กางเกงยีนน่ารักมาก ใส่ลงไปนี่ เป็นเสื้อกันหนาว นี่นะทุกคนอันนี้ของพี่นะ ไปไปดูต่อไปอ๋อน้องเหมียวมาอ้อนเลย อันนี้ของพี่นะทุกคน นี่นะ นี่ก็เป็นเสื้อม้าโพนี่ นี่นะทุกคน นี่เป็นเสื้อ โกโกวานะโกชีอันนี้เป็นกางเกงลิงน้อยอันนี้เสื้อแคร์แบร์อันนี้กางเกงแคร์แบร์ดู นี่แคร์แบร์สับตัวเลย อันนี้จะเป็นเสื้อ ทันจิโร่อะไรก็ไม่รู้นะ นะกู อันนี้เป็นเสื้อลายสีดำน่ารักมาก นี่เป็นเสื้อมันนะอันนี้เสื้อแคร์แบร์ อันนี้เป็นเสื้อ เต็มคาราเบลนี่ นะ เราก็ใส่อยู่เรามีสองตัวอันนี้กับอันนี้ อันนี้เป็นเสื้ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขยี้ใบนะคนขยี้ใบ เออ อันนี้เป็นเสื้อโกโกวา อืม นี่เสื้อนักเรียน อันนี้ของพี่นะ เสื้อ เสื้อวันนั้นมันมีหมดนี่กระโปรงนะทุกคน นี่นะ นี่จะ ไปดูบรรยากาศกัน จากฝนตกหยุดนะ โอ้ก็ น่าเล่นนะ แต่ดู มีควายด้วยนะ มีควายด้วยนะคนตรงนี้ตรงนี้ กล้องชัดมาก นี่ก็ผักเยอะเลย เดี๋ยวน้องเหมียวก็ จะมาอ้อมตรงนี้ตลอด จะพาน้องไปดู ก็เจอควายอีกแล้ว ควายกำลังเดิน เออเออเออ อะไรนะ โอ้โคตรโดนไม้จิ้มฟันแท้ เมื่อกี้แอบ ตามหลังนะทุกคน นี่ไง ชัดมากเลย ใครเคยเดินมาตรงนี้บ้าง โอเคค่ะนี่แหละทุกคน